ฮักถ้าขุดเขียดหา,าน้ำใหม่นี่ได้พอได้แกงอยู่อู้หูมาไปอ่าแซมมาเบิ้งดูเขียดน,นะไปจังลอยเขียดขุดเอาเด้นี่พี่น้องเลยเขียดขุดเอาไโอู้หูมีแต่ ับทักทายสบายดีพอแม่พี่นางเป็นเอ็กซ์ซีมัหน,นี่จะสิซพาทุกคนไปหากินเนาะถือข้าวแล้วก็มักแตงแล้วก็แก้วเนาะถือน้ำเพื่อสิเมือกพากันไปสองคนหิวยำใดก็กินยำนานอันนี้คือมักแตงเนาะแล้วก็ถือ,ถอตุกน้ำไปน้ำหัวเสียดายแล้บอก ม่เมื่อยสองคนกับน้าสาวบ่ได้มือนี้เมื่อยนี่ได้จริจ้ะได้บ่อไล่มือนี้พี่นเลยนี่พอแกงอยู่นอกน้าใหม่กันได้พอได้แกงอยู่อยู่บ้านนอกหากินก็ง่ายบ่คืออยู่ในเมืองได้อันนี้อยู่บ้านนอกแบบ ห้ากินอยากกินยังกัห้าอันนั้นเนาะมันง่ายอยู่สบายน,นอนนิดหน่อยอยามเดือนซองกัมันจริงไม่ค่อยได้มีแน่นะนไหมนะพอดีสิบสองโมงพอดีเนาะพักห้าที่กินเขา่าเอาสิกินเข่าห้าโมงแบบเย็นยนทานาซาวก่อนกินน้ำกินในอนมันเคียด์กัน <ไ>มาเบิ้งดูเขียนนะไปจังลอยเขียดคุดเอาเด่นี่พี่น้องเลยเขียดคุดเอาใช่อู้มีแต่เขียดอีหมองเลยกบงามเลยเออนี่เด่อันนี้เขียดหน่อยม่าก็มาคุดเจ้าน,น้าเมื่อแหง้งบ่เมือม่อเบิ้งสะพานสภาพแย่เลยไมีเขียดอีหมองเลยพี่น้องเลย เขียดหน่อยเขียดในโมได้นั่นแหละโอ้อันนี้จะเป็นอ,า,อาหารยำเสาวได้ว้ายเกง่งเราใหม่กับใส่เขียดอีโมเนีอ้เขากะนี่แหละขอพี่น้องไงชีวิตสแบบบัวดองอยางลายนะเดี๋ยวกินข้าวแล้วกันสิออกไปหาตันใหม่นี่เสือใส่กะไ,ได้ไม่ติว๋ว Mama, <Okay. S 1> มามากินพอนอมกัน